โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำการรื้อเช็คเจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานนะนี่ก็ จากที่พี่ได้ทำเครื่องลูกห้าเจ็ดไปเนี่ยระยะเวลาเนี่ยก็หนึ่งปีแล้วนะ ก็มารื้อเช็คหน่อยวาล์วอะไรเนี่ยว่ามันรั่วไหม แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเวลาพี่ สตาร์ทแล้วขับไปเครื่องร้อนๆเนี่ยแล้วเวลาพี่เบิ้ลเนี่ย รอบมันลงช้านะเพื่อนๆพี่เปลือยกองด้วยนะเวลามันดูดขี้ฝุ่นอะไรไปเนี่ย ละอองน้ำอะไรเนี่ยมันก็ทำให้สกปรกได้อ่ะพี่ก็เลยคิดว่าจะถอดล้างด้วยนะพวกเรือนอะไรเนี่ย อ่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยร้อยยี่สิบห้าปาวานของพี่เนี่ยคลัตช์มันยืดแล้วนะตอนนี้เนี่ยคลัตช์เลียอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาออกไปขับให้ดูนะว่าอาการคลัตช์ยืดเนี่ยคลัตช์เลียเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะตามระยะการใช้งานนะเพื่อนๆก็เจ้าแผ่นคลัตช์ตัวนี้เนี่ยพี่ก็ใช้มาประมาณหนึ่งปีได้แล้ววันนี้พี่ก็จะมาเปลี่ยนด้วยถ้าคลัตช์ยืดเนี่ยเวลาออกตัวเวลาสับเกียร์อะไรเนี่ย เวลามันต่อเกียร์อะไรเนี่ยรถมันจะ drop ลงนะอันนี้แผ่นคลัตช์พี่ก็ทำการชโลมน้ำมันตั้งไว้นะ ก็ถ้าใครจะใส่ แผ่นคลัตช์เนี่ยก็ให้ชโลมแบบนี้เลยนะ ให้ดีเนี่ยชโลมเพราะว่าถ้าเราใส่แบบว่าแห้งๆเนี่ย เวลาสตาร์ทเครื่องเข้าเร่งเนี่ยมันจะ เสียสีทำให้ผ้าคลัตช์เนี่ยมันแตกได้นะนะก็ชโลมน้ำมันให้มันหน่อย ก็พี่ไม่รู้นะว่าสภาพข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะพวก เจ ดี คลัตช์อะไรเนี่ยแต่ว่าที่พี่ซื้อมาเนี่ยก็มีแผ่นคลัตช์อย่างเดียว อ่าก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไปก่อน แล้วก็พวกสปริงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาชุดเก่าไปครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปขับเล่นดูนะว่าอาการตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะก่อนทำก่อนหลังทำเนี่ยมันจะ ขับดีขึ้นไหม นี่เดี๋ยวพี่จะมาออกตัวให้ดูนะ เห็นไหมเครื่องเนี่ยมันจะลงช้านะ ก็ไม่รู้ว่าถอดล้างไอ้เจ้า เรือนเนี่ยไม่รู้ว่าจะหายไหมนะก็ต้องลองดู พี่ก็ลองตั้งตัวตั้งอากาศใหม่แล้วนะแต่ว่ายังไม่หาย รอบมันลงช้านะเดี๋ยวขับเล่นตรงนี้เนี่ยสักรอบนะเดี๋ยวพี่ก็ขอว้าไปตอนที่รื้อเครื่องกันเลยไป ไม่เซียนเลยว่ะยกล้อเนี่ย ไม่ค่อยถนัดนะ ยกได้นะแต่ว่ายกไม่ได้ไกล พัดโคตรยืดเลย โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเรามาเลื่อนเลยครับ นี่เป็นไง ดำปีนะ <laughs> อย่างดำอ่ะเพื่อนๆ ก็มันดูเหมือนน้ำมันหนานะแต่ว่ารถพี่เนี่ยไม่ได้น้ำมันหนาเพราะว่าพี่เนี่ย ใส่ หัวฉีดเนี่ยของคลิกร้อยยี่สิบห้าอยู่ก็ที่มันได้ดำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยใส่หัวฉีดเนี่ยของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะก็ พี่ใส่ตัวนั้นเนี่ยมันหนานะเพื่อนๆแล้วก็ครั้งก่อนเนี่ยพี่ก็ทำการใส่กับท่อเย็ดนะมันก็จะโล่งๆหน่อยรถเนี่ยมันก็จะออกอาการหนาๆนะตอนที่พี่ขับตอนนั้นเนี่ย มันก็จะดำปีแบบนี้เลยนะ เขาเรียกว่ารถไม่สมบูรณ์นะ ถ้ารถเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ยฝาสูบหัวลูกสูบเนี่ย จะออกสีเหลืองนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างทำความสะอาดใหม่นะ เดี๋ยวเราก็ขัดให้มันแววเลย วาล์วเนี่ยก็ไม่รั่วนะเพื่อนๆไม่รั่วไม่ซึม เห็นไหม ถ้ารั่วเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูอากาศอยู่ หรือไม่เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยหาน้ำมันนะทำการฉีดลงไป แล้วก็ดูนะว่าใบวาล์วเนี่ยมันซึมไหมถ้าซึมออกมาเนี่ยแสดงว่าวาล์วรั่วแล้ว โอเคครับเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการเช็คเนี่ยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะก็วาล์วอะไรเนี่ยไม่ได้รั่วหัวเทียนเนี่ยพี่ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ไป นี่ทำการล้างใหม่ละ ส่วนในเสียเนี่ยพี่ก็ทำการ เกานิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆให้มันกว้างอีกนิด อ่าก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่ลองไม่ใส่แผ่นประเก็นไปนะ ก็อยากรู้นะว่าอาการรถเนี่ยจะเป็นยังไง นูนจ๋าเลยเพื่อนๆมันไม่ยากนะเพื่อนๆถ้าอยากจะได้ปลายเนี่ยแต่ว่าต้นเนี่ยมันมาดีนะแต่ว่าถ้าเน้นปลายเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะอ่ามาตอนนั้นก็มีงบตอนนั้นนะก็เลยใส่หัวนูนไปแล้วก็เบ้าฝาลึกแบบนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะชนไหมนะเพื่อนๆถ้าไม่ใส่แผ่นปะเก็นเนี่ยเดี๋ยวลองมาเซตกันดูอีกที โอเคเพื่อนๆนั้นพี่ก็ขอว้าไปตอนประกอบช่วงบนเนี่ยเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วไป
Nope.
วิธีการถอดรังคลัตช์ออกมาเนี่ยนี่มันก็จะมีบล็อกสำหรับของมันนะ มันจะเป็นน็อตเขี้ยวอยู่ข้างในนะ แล้วก็ทำการยิงออกมาเลย เพื่อนขันตัวนี้ออกมาเนี่ยพยายามขันให้มันเท่าๆกันนะไม่งั้นเนี่ยมันจะแตกได้นะ
Two hours later.
โอเคครับเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการประกอบเครื่องของน้องวานเนี่ยเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็นี่ปลั๊กกินฟ้าเนี่ยพี่ก็ทำการดึงออก เรือนยี่สิบแปดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเนี่ยก็เป็นแผ่นคลัตช์ใหม่ หัวเทียนใหม่นะจะมาสตาร์ทให้ฟัง ก็พี่รู้สึกว่ารถเนี่ยมันจะมาตึงกว่าเดิมนะ ท่อผ่าหมกเป็นท่อของโอราบุรีนะพาไปผ่าใหม่ ข้างหน้าเนี่ยพี่ก็ทำการโหลดประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วได้เพื่อนๆจำไม่ได้แล้วประมาณนิ้วครึ่งเนี่ย ส่วนข้างหลังเนี่ยก็ใช้ข้อโหลด อืมก็จะทรงประมาณนี้เลย หาฝาวาเนี่ยก็ทำการเจาะไล่ระบายความร้อนด้วยนะ น้ำมันที่พี่ใช้นี่ก็เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบนะ อ่าพี่ก็รู้แล้วนะอาการที่รอบลงช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยนี่ฟังดู อ่าอาการนี้เนี่ยเรือนของพี่มันไม่ดีแล้วนะเพื่อนๆ พี่ลอง เบิ้ลแบบนี้ดูนะ พอค้างเนี่ยลองกดลงนะถ้ากดลงเนี่ยมันปกตินะ นี่ อันนี้เนี่ยปกติแสดงว่าเรือนของเราเนี่ยไม่ดีแล้วหรือว่ามันเปิดเวลาเปิดคันเร่งเนี่ย มันปิดไม่สนิทนะที่สงสัยอยู่ตั้งนานนะว่ารอบลงช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยก็ เกิดจากเรือนตัวนี้นี่เองลูกสูบเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดมิลลูกหัวนูนนะอย่างที่พี่ให้ดูไปเลยวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่แล้วก็สเตอร์เนี่ยพี่ก็ใช้สเตอร์หน้าเป็นสิบห้านะข้างหลังเนี่ยสามสิบสองฟัน อ่าก็ถ้าใครจะทำลูกห้าเจ็ดเนี่ยพี่แนะนำเลยนะก็ถือว่าดีเลยห้าหกห้าเจ็ดวาล์วสักยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เนี่ยก็ถือว่าทนเลยนะเพื่อนๆ ก็พี่ใช้มาเนี่ยประมาณปีกว่าแล้วเครื่องอะไรเนี่ยก็ยังฟิตอยู่อีกนะมันไม่พังง่ายนะมันไม่เหมือนกับลูกใหญ่ โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปขับเล่นตรงนี้สักหน่อยนะแล้วก็มาดูนะว่ามันจะมาดีกว่าเดิมไหมจากคลิปก่อนที่พี่ให้ดูเนี่ย เวลาพี่สับเกียร์อะไรเนี่ยมันมาตึงกว่าเดิมไหม
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? You can take it all back.
โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่ก็มาเปลี่ยน ฝักคลัตช์เนี่ยให้ดู แล้วก็เปิดฝาให้ดูด้วยครับก็เป็นสเต็ปลูกห้าเจ็ดชักเดิมวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่กล่องเดิมนะตัวนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปนะครับ
Nope.